สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ ในตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเป็น all in one นะครับ ซึ่งมีแผงติดอยู่กับ เจ้าตัวหัวหลอดนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ จะเป็นรุ่น MP-S62 นะครับ 85 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หลอดนิดเดียวนะครับ มาดูกันนะครับหน้าตานะครับ ตัวนี้จะเป็น ตำแหน่งของ ไฟนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่มันกำลังชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จในส่วนของ กับอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งสายไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มาดูนะครับ body กันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีสวิตช์อยู่ในส่วนของข้างหน้า ครับ กดเลือกระดับได้เลยนะครับ นี่ครับ ชอบสว่างมากสว่างน้อย ชอบแบบกระพริบ ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายๆโหมด ในตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวมาดู รายละเอียดนะครับ หน้ากล่องกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแบบประหยัดไฟนะครับ เป็น LED นะครับผม สามารถ ชาร์จแล้วก็สว่าง ทั้งคืนนะครับ ในส่วนของโซลาร์เซลล์ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูลักษณะนะครับ บน กล่องกันนะครับผม นี่ครับ ก็ราคาก็ไม่ถึง100นะครับ ตัวนี้ก็ สั่งซื้อจาก Lazada เอานะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ดูจากการจับนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เอาไปเกี่ยวไว้ ในส่วนในจุดที่เราต้องการให้มีแสงสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับผม โอเคนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ เผื่อท่านใดอยาก ได้โซลาร์เซลล์ไว้ใช้สักตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองมองหา ลองดูตัวนี้นะครับ เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ตอบโจทย์ได้นะครับ ไม่ต้อง ลากสายออกจากแผงนะครับ ตัวนี้มันจะติดอยู่กับเจ้าตัวหลอดเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลานะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เวลาชาร์จไฟก็นี่ครับ ห้อยแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะรับแดดในส่วนของบนหัวโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ย ก็มี3โคมก็เอามาชาร์จ แบบนี้ได้เลยนะครับ